วิธีหาสินค้ายอดนิยมขายดีจากคลิปวีดีโอ สวัสดีครับนายตุ๊ก infinity แปดแปด วันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากอีกแล้ว ใครอยากได้สินค้ายอดนิยมขายดีบ้าง ดูคลิปนี้เลย เอามาฝากกัน ฝากติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ใครยังไม่ดูคลิปในช่องผมไปดูได้ วันนี้ผมมีเครื่องมือหนึ่งตัวที่ชื่อว่า kalodata อ่า ใครเคยได้ยินชื่อนี้แล้ว อย่าเพิ่งปัดผ่าน เพราะเทคนิคนี้ผมเชื่อได้เลยว่ายังไม่มีใครบอกเพื่อนๆ สินค้าที่มันเป็นที่นิยมและขายดีเนี่ย จากคลิปวิดีโอเนี่ยมันไม่มีใครบอกนะ ตัว kalodata เขารวบรวมไว้ให้แล้ว และที่สำคัญเขาให้เราใช้ฟรี เจ็ด วัน ไปใช้กัน ใช้ดีอยากใช้ต่อเอารหัสนี้นี่นี่เอาไปใส่ tuk แปดแปด รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ไปดูสินค้ายอดนิยมขายดีจากคลิปวิดีโอกัน ให้เพื่อนๆเปิด Google Chrome ขึ้นมาหรือเปิด Safari ก็ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ kalodata แบบนี้เลย กด Enter ปุ๊บ มันจะได้หน้าตาแบบนี้มา เสร็จแล้วให้มาที่ สาม จุดข้างล่างขวามือนะ ขวามือล่าง สาม จุดไข่ปลา คลิกเข้าไป เลื่อนเข้าไปข้างบน ไปที่ขอเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนี้ กดคลิกนะครับ เสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา เอานิ้วจิ้มตรงไหนก็ได้ ลากไปทางซ้าย ไปที่สินค้า เสร็จแล้วเอานิ้วจิ้มตรงฟ้าๆตรงนี้ ลากไปทางซ้าย ลากไปเลยให้สุด สุดเลยนะ พยายามอย่าให้โดนเมนู เพราะถ้าโดนเมนูปุ๊บมันจะเลื่อนเห็นไหม มันจะเลื่อนแบบที่ผมทำเนี่ยเห็นไหมนะครับ อ่ะ มันเลื่อนไปแล้ว เออ ไม่เป็นไร เสร็จแล้วนี่ให้เพื่อนๆหาเมนูนี้นะครับ เมนูนี้นะที่เขียนว่าสินค้าที่ได้รับความนิยมจากวิดีโอครับ คลิกครับ เสร็จแล้วเนี่ยเอามาลากตรงขาวๆตรงนี้ก็ได้ ฟ้าๆเนี่ยนะที่เป็นช่องว่างนะครับ ลากไปทาง ลากให้ไปทางทางขวา อันนี้ก็คือสินค้าที่กำลังขายดีอยู่จากคลิปวิดีโอที่เขามีคนทำที่ครีเอเตอร์ก็ทำนะครับ สิบ คนเนี่ย สิบ รายการแรกนี่เห็นไหม มันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกเยอะเลย ถ้าเราอยากดูมากกว่านั้นนะครับ ให้เราให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนที่สุดนะ และมีช่องว่างขาวๆที่เขียนว่าข้อมูลประมวลเนี่ย ตรงนี้ให้มันมีขึ้นมาลากไปทางซ้ายนะครับ เห็นไหม มันจะมีให้เราดูเยอะ เราจะดูอันดับที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่ก็ได้อะสมมติเราไปดูสี่อ่ะสี่นะ เผื่อแบบเราไม่อยากให้มีคู่แข่งเยอะ เราอาจจะไม่ได้อยากดูอันดับหนึ่ง อันดับสอง เราไปดูอันดับสิบ อันดับยี่สิบ อะไรเงี้ย คู่แข่งน้อยนะครับ เสร็จแล้วเอาเอานิ้วมาจิ้มตรงนี้ฟ้าๆนี่นะครับ ลากไปทาง ลากไปทางขวา นี่เห็นไหม มันก็จะมีสินค้าที่เป็นวิดีโอ อ่ะ เราดูอันข้างบนก็ได้ ดูอันนี้นะ นี่นะ อันนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไป จิ้มเข้าไปนะครับ สองทีนะเพื่อนๆ หนึ่งที สองที เออ นี่มัน อันนี้มันจะมีลิงก์ให้เราดูได้ด้วยนะ แล้วก็ให้เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ เลื่อนลงไปข้างล่าง นี่แบบนี้ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีคำว่าวิดีโอเห็นไหมครับ และโฆษณากดคลิก นี่ไหมมันจะพาเลื่อนลงมา ตรงนี้เขาจะให้เราดูได้ด้วยว่าเฮ้ยวิดีโอเนี่ยแล้วก็อันเนี้ยร้านค้าเขายิง ad ให้ด้วยนะครับ เป็น จี เอ็ม วี Max ด้วยนี่เห็นไหมก็จะดีเลยอ่ะกดคลิกเข้าไปครับ เราอยากดูเนาะตรงนี้เราสามารถโหลดวิดีโอนะครับ เพื่อเอามาเป็นตัวอย่างเป็น guideline ได้ แล้วก็สามารถไปดูที่ตะกร้าได้นะครับ เปิดฟังได้นะนี่ตรงนี้กดฟังได้เลยนะผมขออนุญาตไม่เปิดนะครับ พอเราเลื่อนขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้มันจะมีให้เราดูข้อมูลเห็นไหมเนี่ยเออเห็นไหมครับนี่เห็นไหมขายไปเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงเนี่ยเรารู้ได้หมดเลย แล้วมันก็จะเราก็จะสามารถเลื่อนดูได้เลยในอันดับที่สองนะครับ อันดับที่สามอันดับที่สี่อันดับที่ห้าเห็นไหมเนี่ยคือสินค้าตัวที่เราเลือกมาเนี่ยมันจะมีคนทำคลิปวิดีโอเขาเขียนคลิปวิดีโอยังไงทำพาดหัวยังไงเออเห็นไหมนี่มีการทำถามตอบทำพาดหัวยังไง เพื่อนๆก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลย ดีไหมอ่ะทีนี้กดย้อนลงมานะครับ ผมกดย้อนตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็กดย้อนไปดูสินค้าตัวอื่นตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้ากดมาตรงนี้มันจะไม่เข้าไปหน้าหน้าเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆเอานิ้วมาจิ้มตรงนี้เห็นไหมของของผมนี่ผมใช้ iPhone มันจะมีจุดๆตรงนี้เนาะผมกดเลยที่เป็นเลขหกนะครับ แล้วก็จะกลับขึ้นไปที่ตรงนี้นี่ตรงนี้มันก็จะเข้ามาหน้าหลักที่เราจิ้มเมื่อกี้ เราก็สามารถดูสินค้าตัวอื่นได้นะครับ หรือว่าเราจะกลับคือข้อดีตรงนี้คืออะไร เพื่อนๆสามารถที่จะเอาสินค้าตัวนี้ไปโพสต์ใน TikTok ได้ ไปโพสต์ใน Facebook ได้ Facebook Affiliate ได้ หรือว่าใน Shopee ได้ เห็นไหมนี่คือเครื่องมือที่ดี อ่า เพื่อนๆลองไปใช้ ใช้แล้วดียังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้าง ถ้าเราใช้เกิน เจ็ด วันแล้วอยากใช้ต่อ อย่าลืมเอารหัส tuk แปดแปด ของผมไปใส่ จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไงบ้างครับ ชื่นชอบไปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ และฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม ใครอยากทำนายหน้าอยากติดตะกร้าเป็น ไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊ก พี่ส้ม พี่ฟ้า พี่แดง พี่เขียว พี่เหลือง ฝากคอร์สเรียน สามร้อยเก้าสิบเก้า สนใจทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ได้เลย